ก็สำหรับจุดนี้นะฮะเรายืนอยู่กันที่ภูทอกนะฮะเป็นวัดภูทอกแล้วก็ตรงนี้จะเป็นเขาเรียกว่าพุทธวิหารนะฮะซึ่งแต่เดิมเนี่ยสมัยที่ สร้างวัดขึ้นมาใหม่ๆนะครับก่อนหน้านี้จะเป็นกุฏิของ พระอาจารย์จวนนะครับก็เป็น ท่านเจ้าอาวาส องค์เดิมนะครับองค์แรกของภูทอกแห่งนี้นะครับ แล้วก็ท่านก็มาบุกเบิก แล้วก็ทำ นะครับ สร้างวัดแห่งนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ท่านมานั่งสมาธินะฮะก็เนี่ยครับจะมีรูปปั้นของท่านเนี่ยตั้งอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็นี้ก็จะเป็นบริเวณ ด้านในของพุทธวิหารนะฮะ ก็จะเห็นว่าจะเดี๋ยวให้ชมวิวนะฮะว่าวิวที่มองเห็นเนี่ยเป็นลักษณะไหน ซึ่งเรามองออกไปเราจะเห็นตัวภูทอกด้วยนะครับคือก้อนหินก้อนใหญ่ก้อนนี้แหละที่มี สะพานบันไดวนนะครับรอบก้อนหินนะฮะ จะเห็นสังเกตว่าตอนนี้ตอนนี้เรายืนอยู่ชั้นห้านะแล้วก็จะมีชั้นหกด้วยด้านบนจะเห็นเป็นสะพานอีกชั้นหนึ่งที่สูงขึ้นไปนะครับ เนี่ยครับเป็นชั้นหก แล้วก็เรายังขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งคือชั้นเจ็ด ซึ่งเขาบอกว่าชั้นเจ็ดก็จะเป็นป่ารกๆนะครับ ไม่แนะนำให้ขึ้นไปสักเท่าไหร่นักนะฮะเพราะว่าอาจจะมีสัตว์มีพิษได้นะครับ พวกงูอะไรอย่างนี้